ไม่เอาแล้วหนูกลัวแพ้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาดามแจ๋วจ้าวันนี้พามากินข้าวเนาะค่ะเนาะมากินข้าววันเกิดหมู่เนาะค่ะเนาะพาวันเกิดน้องพาเพื่อนๆมาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวนำกันกับมาดามแจ๋วเนาะค่ะเนาะจังไดก็ฝากมาดามแจ๋วหน่อยเด้อค่ะช่องน้อยๆเนาะค่ะเนาะมากินข้าวนำกันจ้า
Tu aimes ça? Ah, merci beaucoup, gars. Alors, je te sers toi, parce que... Je reviens pour vous, les filles.
Merci.
Voilà.
Bon appétit.
Bon appétit ค่ะ
พี่กินแล้ว
มามากินข้าวนำกันค่ะ
หิวก่อนเขาทุกทีอ่ะ
สวยมากเลยจานนี้
Arnaud, terminé?
อ่าอร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหม
ชอบ
ค่ะเพื่อนๆค่ะเบิ่งเลยเป็นตากินบ่ค่ะเป็นตาแซ่บเนาะสวยมากเลยน่ากินมากนะคะ อันนี้ก็อีกจานหนึงอีกจานหนึ่งนี่นะคะ ว้าว
โซโมสี่จีน่ากินสวยสวยสวย
สวยมา ก สวยมากนะคะ อันนี้ก็เป็นปลานะคะ สวยมากเลยนะคะ น่ากินมากมากเพื่อนๆจ้ะมาเด้อมากินข้าวกับมาดามแจ๋วเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวค่อยรอเดี๋ยวไม่ได้คนไทยเป็นไรต้องถ่ายรูปไว้ก่อน
น่ากินมากนะคะวันนี้
สวยงามมาก อันนี้กัสโปเป็นอย่างเงี้ย
สาวๆนะคะ
สวยอ่ะ
อีกคนนึงไม่อยากออกสื่อเอาหน้าชะแลบชะแลบนิดหนึ่ง
ชิมนะ กินเลย
กินข้าวกันพี่น้องกินข้าวกันไหม
เขาไม่ได้มีอย่างนั้นเพราะว่าแขกไม่ค่อยมี
แซ่บค่ะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้มาดามแจ๋วกับมากินข้าวอยู่ร้านอ่าแม่ยาข้าวหมูเนาะค่ะมื้อนี้ก็มากินข้าวเป็นร้าน gastronomique เนาะค่ะเป็นร้านอีกร้านหนึงที่ต้องแนะนำเนาะค่ะอาหารแซ่บอีหลีเนาะอาหารที่มาดามแจ๋วกินไปแล้วเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะจังได้ก็ฝากเลยเด้อค่ะฝากติดตามช่องมาดามแจ๋วแน่เนาะค่ะเนาะรักน้อยๆรักนานๆฝากติดตาม
แนะนำแกน้อยให้แกคุยน้อย
ค่ะเป็นเจ้าของร้านนะคะน่ารักมากๆเออแล้วเพิ่นเกิดเมื่อเดียวก็มาดามแจ๋วน้ำหอมพี่น้อง เกิดเมื่อเดียวกัน เป็นคนเมื่อเดียวกันนิสัยคือกันค่ะพี่น้อง มักมวนคือกันสายจวดสายจวดคือกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ
Est-ce que ça va
เนาะเนาะเบียร์เบียร์
Ah, ça, c'est une belle photo.
ค่ะ